พระสมเด็จผงอธิธาตุหลวงพ่อพุ่ม วัดโคกสวายจังหวัดนครราชสีมา ช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระผงอัฐิสร้างโดยหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายจังหวัดนครราชสีมา เริ่มจัดสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นมา โดยการนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายมาเป็นส่วนผสม อาทิผงพุทธคุณวิเศษที่ท่านได้เขียนและลบเอง และว่านอาถรรพ์อีกร้อยแปดอย่างอาทิ ว่านผีกระสือ ว่านผีปอบ ว่านผีโพง ว่านผมผีพราย และว่านตระกูลเสน่ห์จันทร์ประกอบด้วย เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ เสน่ห์จันทร์ขาว ว่านเพชรกลับว่านนี้มีอานุภาพอยู่ยงคงกระพัน เป็นว่านป้องกันการถูกคุณไสยและแก้อาถรรพ์ ผสมด้วยผงอัฐิธาตุบุคคล อันมีมงคลนามอันเป็นมงคลเช่น ชื่อทอง เงิน นาค เพชร อยู่ คง เหลือ มากเป็นต้น ทั้งหมดการจัดสร้าง กระทำกันในพระอุโบสถวัดโคกสวาย เมื่อแล้วเสร็จหลวงพ่อพุ่ม ท่านก็ได้ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวกำกับอีกเป็นเวลานานนับปี พระผงหลวงพ่อพุ่มทุกองค์ จึงมีมวลสารหลักคือผงอัฐิ ให้คุณวิเศษทางเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภค้าขายดีเป็นหลัก เป็นของดีที่ถูกซ่อนเร้นปกปิดมานาน เพราะท่านไม่ใช่พระโอ้อวดสรรพคุณ ท่านทำพระแล้วก็ปลุกเสกและแจก แล้วแต่ว่าญาติโยมคนใดจะปรารถนา อยากได้ก็ไปขอท่านเพื่อคุ้มครองตัว พระเนื้อหาจัดจ้านมวลสารสุดยอด พุทธคุณแรงเป็นที่ประจักษ์ เมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัย